ครับสวัสดีครับพี่น้องครับรักอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องเลยครับวันนี้มาทาง ครับเชิญพี่น้อง อ่าเส้นบั้งไฟแสนนะครับ มาทางบ้านหนองแหวครับตำบลดูกอึ่ง อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับวันนี้ครับบรรยากาศสดๆนะครับ นะครับวันนี้มาท่าน อ่าไพ่ดำเบิกฟ้าครับพี่น้องครับ บังแรกของทีมงานเฮานะครับพี่น้องครับช่องอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยครับนำเสนอครับ ไพ่ดำเบิกฟ้าครับบังแรกครับ ครับติดตามแล้วครับพี่น้องครับ ผลงานจะเป็นยังไงครับจะไปแบบไหนครับ แบบสดใสสะซ่าแล้วว่าโหดมันห้าครับ รุ่นกันครับไพ่ดำเบิกฟ้าครับพี่น้องครับ
ลูกหลานทีมงานนครนำเที่ยงในนามพายดำเบิกฟ้านำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงต่อต้าทำได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆทุกจุดทุกมองปลอดภัยด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ผลงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
สุดยอดของการเดินทางครับพี่น้องครับ ป้ายดำเบิกฟ้าครับ
เที่ยวออกตาออกตาอะไรเนี่ยเหรอเว้ย เออ
ครับโอ้สุดยอดของลำโตเลยครับพี่น้องครับ
มันมีรักทองคำกับคุณกะทิอยู่นี่อยู่
ล่างไป
โบจักเอาไว้ดากันแน่
ติดเรียบร้อย
เอ๊ะเรียบร้อย
สุดยอดของการเดินทางครับพี่น้องครับพายดำเบิกฟ้า
โอ้ ไม่ดำไม่ด่างว่าธรรมดา โดยเฉพาะน้องบัวนะว่าหางหลุดแต่ว่าโอ้ จ้าเจ้าจะละลูก
ครับสุดยอดของการเดินทางครับพี่น้องครับ
บอกเราว่า
พายดำเบิกฟ้าครับ
เป็นบอกไฟที่ข้อบอกไปอยากลากมันไหนเด้อ มันบอกมีเข้า อ่าเป็นบอกไฟที่ข้อบอเดิน ช่วงแรกแรก เป็นลูกตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่และสมาชิกนะ โอ้อยากจมจมน้องพ่อแต่ก็เป็นไปได้นะ พัดสูงที่ไม่สูง
ขึ้นสูงครับ
ตัวใหญ่ ของข้อก็เบียดเด้อ มันแตกโกดมันเลยเห็นตัวใหญ่ เราเราเราผิดเนาะเออ
ครับคนยังไม่ได้ดับครับ
นะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะเบิ่งกันไป เบิ่งกันไปเรื่
ครับรอเล่าเย็นพี่น้องครับ
ปล่อยพวกตรวจตรวจออกมาพี่น้องดูง่ายสบายตา ภาพรวมแล้วตอนนี้ดีหางดี
หางดีครับพี่น้องครับลุ้นกันครับ
ด้านขวาผู้คว้างด้านซ้ายก้อนเมฆขาว
ครับพี่น้องครับปลายหางของพายดำเบิกฟ้าครับ
ผู้ย่างกับเครื่องน้ำ
เบาครับเบาครับเบาครับพี่น้องครับเบาเบาครับ
โอ้ย อะไรไม่ไม่ไม่
ครับเหลียบแพ้แพ้ลงมานะครับพี่น้อง
เก้าสิบมาไป อ่าเบิ่งให้ดีนะครับเบิ่งให้ดี โอ้ยจะติดเบิ่งอีกอย่างเดี๋ยวเปิดหัวไปแล้วนะครับ
เบาครับเบาเบาเบาครับพี่น้องครับนี่ครับเบานี่ครับนี่นี่
เบิ่งกันไป
เหลี่ยมแพ้แพ้ลงมานะครับพี่น้อง
พี่น้องการเบิ่งไฟนะครับการเบิ่งไฟจุดที่กะทิอยู่นี่ถ้ามันที่โล่งกว่า
ครับกำลังสิกระทบ แม่นี่ นี่ครับกำลังสิลงมากระทบนี่นะครับ
จุดที่พี่น้องอยู่นะครับ
นี่ครับกำลังสิกระทบ ขาวไล่ทางนะครับพี่น้อง
แต่ก็บ่ถือว่า
ไล่กว้างๆนะครับ
แอบ โอ้โห ทุกข้อ
ครับหางกำลังสิมากระทบครับพี่น้องครับเบาเป็นเบาเลยครับ
ในขาวบาง
สุดยอดของหางครับ
แต่ก็มีควันไล่ทาง มาดีมาดี เอาเลย
แพ้แพ้ลงมาเลยครับพี่น้อง
สี่สิบห้าบาท แน่นอน
เบาครับเบาเบา
ห้าสิบห้าบาท เอาละตาม
ประมาณเจ็ดสิบครับพี่น้องครับ
หางงอโอ้สีมาบาท
นั่นครับ
เจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้า
ตามมา สามร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับพี่น้องครับ พลายดำเบิกฟ้าครับพี่น้องครับตามกันต่อครับครับทีมงาน เขยไก่เก่งครับหรือว่าเสียตั้งสั่งลุยครับ ที่เลี้ยงตกแต่งอยู่บนฐานครับแต่งให้ดีแต่งให้งามครับสำหรับทีมงานเขยไก่เก่งครับ ลุ้นกันจ้มกันครับหน้าที่ถึงใจอีกบ่ไกลแล้วครับพี่น้องครับเขยไก่เก่งหรือว่าเสียตั้งสั่งลุยครับ ติดตามเลยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปแล้วพี่น้องครับ
นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงต่ำต้าพัฒนาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆทุกจุดทุกฝั่งเรียบร้อยปลอดภัย
เขยไก่เก่งครับพี่น้องครับ
วันนี้งาน จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ออกโตลมลมออกแอน
ออกตัวลมนะครับพี่น้องครับมีนมมีไหลแน่นอนครับนี่ครับแบบนี้พี่น้องรูปลักษณ์แบบนี้ครับ เบิ้งครับว่า ที่นมสิไหลๆไปไหนครับนมไหลเลยครับ
หัวที่สองโลโตเลยนะครับ โลโตไหล
ไหลครับพี่น้องครับ
โตข้างหลังนี่ ก่อนบ่ใหญ่ดอก เสียงนิ่มๆครับคือว่าอยู่ไกลเองกับว่าจักหรอกว่า เขาโหลดแล้ว แต่ไปก็ไกลแต่ตั้งเสียงแต่นิ่มเยอะ
เฮ้ยไก่เก่งครับ
โอ้โหคนหวังคน
ครับเขาก็ไม่ไปว่าเห็นเลยครับพี่น้องครับ
มาแล้วนะวัดตลอด องศาบอสูง เบาได้ไม่สูงครับ มันบางๆ
เบาเลยบ่สูงครับพี่น้องครับนมมาหลายครับ
ตาที่ลายครับ หลังหางเนี่ย อะไรกับไปตั้งเอา เบาโอ้ไม่เบาเลยนะ แต่องศาบอสูงครับ
นักแล้วครับพี่น้องครับ
โยกเอาหลังก่อนง่ายๆอีกรอบหนึ่งครับ
ครับทีมงานทำดีที่สุดแล้วครับพี่น้องครับนะครับสำหรับเกยไก่เก่งครับเสียตั้งสังลุยครับ
ก็ออกมา ออกมา วันจากยัง วัดโดยไป
ครับตามกันต่อครับพี่น้องครับกับทีมงานน้อยโน่นน้อยโน่นเจริญครับน้อยโนนเจริญ ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับสำหรับทีมงานน้อยโนนเจริญครับผลงานจะเป็นจังไงโปรดติดตามครับ จะไปแบบสดใสสับซ่าหรือว่าไปแบบโหดมั่นห้าครับพี่น้องครับน้อยโนนเจริญ
เลย อาเชิญท่านอาทิตย์ท่านที่บอก ที่ยังบอกเราตอนนี้สถาน ลูกหลานที่บ้านเราวัดถูกเพื่อเทศนาเป้าหมายคือรางวัลที่หนึ่ง ปลอดภัยเนาะไป ปล่อยมัน หนึ่ง สาม สองหนึ่งไป เป็นไกลไกลไปนะครับ
ลำดาบยังรุนแรงครับพี่น้องครับสำหรับทีมงาน น้อยโนนเจริญครับ ไหลครับ
ตัวไหล ลงลงไปเลย
ครับ ถ้าตาเสียที่แล้วครับ ทีมงานน้อยโนนเจริญครับพี่น้องครับให้กำลังใจสู่ต่อไปครับน้อยโนนเจริญ ครับตามกันต่อครับพี่น้องครับครับทีมงาน ฟ้าเคียงตะวันครับ ฟ้าเคียงตะวัน ครับลุ้นกันส้มกันเลยครับพี่น้องครับฟ้าเคียงตะวันครับ ฟ้าเคียงตะวันครับพี่น้องครับลุ้นกันเลยครับผลงานสิไปแบบใดครับสิไปแบบสดใสซาบซ่าหรือว่าโหดมั่นห้าครับพี่น้องครับลุ้นกันครับฟ้าเคียงตะวัน ครับแต่งให้ดีแต่งให้งามครับสำหรับทีมงานฟ้าเคียงตะวันครับพี่น้องครับ ลุ้นกันชมกันเลยครับผลงานสิสดใสซาบซ่าบ่ครับวันนี้ครับพี่น้องครับฟ้าเคียงตะวัน
ลูกหลานทีมงานโสตาฟ้าเที่ยงตะวัน นำมาสู่เพื่อชัยชนะขอให้ขึ้นสูงสูงลงสังตาพัฒนาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ อ่ะขยับเลยลงทุนทุกความทุกวันเรียบร้อย
สองสาม
ขึ้นสูงสูงลงสังตาพัฒนาได้หลายๆขอที่นั่น โสตาฟ้าเที่ยงตะวันจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไป ดันไปดันไปดันไป ดันไปดันไป ดันไปดันไป สุดยอดของการเดินทางดันไปดันไป ไป เคียงทีรี่ครับฟ้าเคียงตะวันพี่น้อง สุดยอดของการเดินทางครับ ครับบ่เห็นยอดเห็นข้อนะครับพี่น้องครับบั้งไฟเข้าไปในขี้ฟ้าครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ รอลุ้นระบบหางเลยครับ ฟ้าเคียงตะวัน ล่างไปพี่น้องครับเอาลุ้นกันครับ ติดเรียบร้อยอ้าวลุ้นเวลาครับบินสูงมากๆครับบางนี้ครับ
เราเป็นเราเขาหลังคุณควัน เขาหลังนี่
เอาลุ้นเวลาครับพี่น้องครับลุ้นหางครับเพื่อลงมาลางๆสิได้เห็นหางครับติดตามนะครับผม ครับตามกันต่อครับพี่น้องครับกับทีมงานฮอนกฮูกตาโตครับฮอนกฮูกตาโตครับพี่น้องครับผลงานสิเป็นจังไดครับ สดใสสาบซาบ่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ แต่งตกแต่งอยู่บนฐานได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับทีมงานฮอนกฮูกตาโตครับลุ้นกันชมกันเลยครับ แต่งให้ดีแต่งให้งามครับสำหรับทีมงานฮอนกฮูกตาโตครับพี่น้องครับ
คะแนนได้เจอเจอ ถูกจุดถูกมองปลอดภัยเนาะให้ดังเนาะ ไปแล้ว ปริมาณ พอลงตาโต จงโชคดีสาม สองหนึ่ง
โอ้โหสุดยอดลำโตเลยครับพี่น้องครับฮอนกฮูกตาโตครับ เทพลำโตครับฮอนกฮูกตาโตครับเขาชีฟ้าไปแล้วครับพี่น้องครับรุ่นระบบข้อระบบหางครับ ลุ้นกันลุ้นกันครับพี่น้องครับเขาชีฟ้าครับเอาพี่น้องครับพี่ครับพี่
ไหล
โอ้ยผมไฟไหลดูลูกพี่
พ่อ
ก็สุดพระโชคดีครับพี่น้องครับลุ้นกันครับพี่น้อง ครับลุ้นระบบหางครับพี่น้องครับสิเบาได้ไหมครับ หางดีครับ ครับวันยังไม่ได้ดับเลยครับตอนนี้ครับฮอนกฮูกตาโต แพ้แพ้เพื่อนคนครับ เอาเป็นเวลาครับพี่น้องครับเรื่องเขาจีฟ้าไปแล้วครับ ครับตามกันต่อครับพี่น้องครับกับทีมงาน เขยสุวรรณครับ เขยสุวรรณครับตอนนี้ตกแต่ แต่งอยู่บนฐานครับแต่งให้ดีแต่งให้งามครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปแล้วครับ กับทีมงานเขยสุวรรณ ครับลุ้นกันชมกันครับมัดเด็ดอีกมัดหนึ่งครับพี่น้องครับนะครับเขยสุวรรณครับลุ้นกันเลยครับเขยสุวรรณ ครับเขยสุวรรณครับพี่น้องครับพี่เลี้ยงลงจากฐานเรียบร้อยแล้วครับเขยสุวรรณครับ
จากนี้ไป มวยยกหา ทุกเดือน
สี่หกสี่หก เอาเลขกี่ไว้ก่อน
เรียกออกมาจากที่เราเข้าฐาน
สามห้า
ลูกหลานที่งาน
สามห้าสามห้า
เรามาสู่เพื่อใช้ชนะ ไว้สูงสูงโลกตาทำคะแนนเยอะๆเป้าหมายเลยที่ว่าหา ขอให้เราเนาะ ขอให้เรา โชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไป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  ยอดของการเดินทางยอดเขยสุวรรณครับ ยอดของการเดินทางครับพี่น้องครับเขยสุวรรณครับ ยอดมากๆเลยครับพี่น้องครับเขยเขยสุวรรณครับ
ตัดซากนะครับ ตัดซากใส่หัวเป็นโต ไหลลอน
ตัดซากนะครับพี่น้องครับ
ไหลลอนแล้วเป็นหัวตัดซากนะครับเด้อ
ตัดซากไปพี่น้องครับลุ้นกันครับว่าจะเบาว่าเบาครับ เอาละครับพี่น้องครับพี่เลี้ยงถอดมงคลเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับ ลุ้นกันชมกันเลยครับพี่น้องครับ ครับทีมงานทองภักดีครับ
ขอบคุณครับพ่อครับผู้บริหาร สทอาทิตย์สท เทศบาลพูดให้นะครับ ให้การสนับสนุนสำหรับนี้ พี่น้องเบิ่งกันจับกันแน่นนะครับเด้อเบิ่งกันกันกันแน่น
ครับทองภักดีครับพี่น้องครับผลงานสดใสสาบสาบครับพี่น้องรุ่นกันครับ
เศรษฐีดูไบนะขอทำแล้ว ลูกหลานงานทองภักดี ขอความสออาทิตย์จากเทศบาล หรือในเทศบาลผู้ไทย ส่งเข้าประกวด ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้เยอะๆปลอดภัยไหม ขยับพี่น้องขยับเลยนะขยับเลย เดี๋ยว ขอให้งาน ทองภักดีจงโชคดี สาม สองหนึ่ง ไป
อึ้งอึ้งแล้วโอ้พี่น้องครับ กำลังสีพานแล้วพี่น้องเอ้ยครับ เสียดายมากๆครับพี่น้องครับ ทีมงานทองภักดีครับพี่น้องเอ้ยครับพี่น้องเสียดายพี่น้องครับ
ทำสนามรุนแรง
ไปดีๆครับ
ทองภักดี
พาทาเสียที่แล้วครับพี่น้องครับสำหรับทีมงานทองภักดีครับ เออเลิกเจ็กแล้วครับ ครับให้กำลังใจทีมงานทองภักดีสู่ต่อไปครับพี่น้องครับ ทองภักดีพาทาเสียที่แล้วครับ มื้อนี้ครับ ให้กำลังใจสู่ต่อไปเด้อครับทองภักดี
พรไพลิน
ครับพี่น้องครับ
ต่อไปส.พรพิมล
ตามกันต่อครับ
หลังจากนั้นเป็นเศรษฐีเรือทอง
ครับมัดเด็ดมัดใหญ่ประจำรายการครับพรไพลินครับมื้อนี้พี่น้องครับ มาโจโจที่บ้านหนองแหวครับตำบลดูกอึ่งอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับพรไพลินครับ ครับมัดเด็ดมัดใหญ่ครับผลงาน สดใสสาบสาบครับมื้อนี้ครับพรไพลินครับพี่น้อง รุ่นกันชมกันเลยครับ ศักยภาพไม่ต้องพูดถึงครับสำหรับทีมงานพรไพลินครับพี่น้อง สู่เต็มที่สู่เต็มร้อยครับ
ขอบคุณคุณแม่ทองพูนนะครับ
ความมาตรฐานเต็มร้อยแน่นอนครับ
ในนามของ
พรไพลินครับ
แม่ทองพูนสาวลุย
แต่งให้ดีแต่งให้งามครับ
ผลงานการสร้างสรรค์ของทีมงานพรไพลินครับ
สำหรับพรไพลินครับผม
ผลงานเป็นจังไหนติดตาม ขอ มอนิเตอร์ทั้งที่ดังๆอีก อาสมสมสมหวังทุกท่านเรียบร้อยนะเชิญ ที่เรื่องบอกว่าเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานที่บ้านพรไพรินแม่ทองคุณสังทุยผู้ให้การสนับสนุน ขอให้เป็นลูกสูงลงเกินว่าทำคะแนนได้เยอะๆ ปลอดภัยเนาะขยันเนาะครับ ขอให้พี่น้องตูมโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไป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  ไปไป ไปไป สุดยอดของการเดินทางครับพี่น้องครับพรไพลินครับ สุดยอดของการเดินทางครับ สุดยอดมากๆครับพี่น้องครับทีมงานพรไพลินครับ ล่างไป สุดยอดมากๆครับพี่น้องครับล่างไปล่างไปล่างไป สบายสบายสบาย ล่างไป ล่างไป เบียดแล้ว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 เบียดติดเรียบร้อยไป สวยงามมากๆครับพรไพลินพี่น้องเอ้ย ครับรุ่นระบบหางครับ
ต่อไปเปิดเรียบร้อย
หางดีครับพี่น้องครับเบื้องต้นครับ รุ่นกันเลยครับพรไพลินครับ อีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยแมนครับ ครับเอาครับเบาเบาพี่น้องครับเอามารุ่นในช่วงล่างๆจะได้เห็นหางนะครับพี่น้องครับรุ่นกันครับ พรไพลินครับสุดยอดมากๆครับ ตีวงแคบๆครับ เบาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับหางของทีมงานพรไพลินครับกำลังเคลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ นี่ครับพี่น้องครับลงมาเรื่อยๆครับ นี่ครับกำลังสิมากระทบ ครับบินสูงครับพอดีบินสูงครับพี่น้องครับ เจ็ดสิบพันแล้วครับพี่น้องครับประมาณสี่ร้อยครับ
ไปสี่ร้อย
ครับประมาณสี่ร้อยครับ พรไพลินสุดยอดมากๆครับ นี่ครับ เพื่อนสีฟ้าๆนะครับพี่น้องครับ
แน่นอนของเขา เก้าสีไฟไป แน่นอน
ครับไปไหมแล้วครับพี่น้องครับ
ขาว น้อย สี่ร้อยไฟไป
ไปไหมแล้ว
ตามเข้ามา
เออ สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยสิบสามคะแนน
สี่ร้อยสิบสามคะแนนครับพี่น้องครับครับตามกันต่อครับพี่น้องครับกับทีมงานส.พรพิมลครับมัดเด็ดมัดในประจำรายการครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับส.พรพิมลครับ ศักยภาพก็ต้องพูดถึงครับค่ายนี้ครับพี่น้องครับรู้จักกันดีครับ ทำสถิติสูงสุดนะครับปีนี้ครับสองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับ ห้าร้อยห้าวิครับพี่น้องครับค่ายนี้แหละครับส.พรพิมลครับ ความมาตรฐานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มัดเด็ดมัดใหญ่ประจำรายการของมื้อนี้ครับส.พรพิมล ครับเอฟซี แฟนพันสูงรู้จักกันดีครับ สุดยอดมากๆครับ
ขอบคุณท่าน ปีขาผู้ให้การสนับสนุนการงานของสพพิมล พร้อมกำลังมาแรงในช่วงนี้ เกิดราคาแล้ว เกิด มีเรื่องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานที่งานสพพิมล รวมกับท่านนายกรัฐมนตรีขาน หรือว่านายกบอย นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาหลายๆทำคะแนนได้เยอะๆหน้าที่ตัดสินใจกำลังจะเกิด
เก็บเพียงมาเก็บเพียง เก็บเพียงมาเก็บเพียงมา
ผลผลผลของเรียบร้อยปลอดภัย ขอให้ทีมงานสพพิมลจง โชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไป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  ไปไปไป
ตามที่ทางลูกแบบนี้นะครับพี่น้องสองสองไฟ
เบียดลูกเบียดไปเออเบียดออกไป ครับพี่น้องครับลุ้นกันครับ เออ
องโต การเดินจะพูดขอพ่อทหารนะครับ องศามันบอไปดีแต่ว่าไฟมันไปทาง
ครับลุ้นกันครับพี่น้องครับ ลุ้นความเบาแล้วพี่น้องครับนี่ครับสอพรนิมนต์ครับพี่น้อง อ้าวหางดีแล้วครับเบื้องต้นครับพี่น้องครับรุ่นองศาเลยครับ ไปไปไกลครับบางนี้ครับพี่น้องครับสอพรนิมนต์ครับ ครับไหลมาเรื่อยๆครับโลกไหลมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับรุ่นความเบาครับพี่น้องครับเอาเบามาสู่ครับสอพรนิมนต์ครับพี่น้อง